มาติดตามเพิ่มเติมนะครับฝั่งของคณะตุลาการศาลทหารกรุงเทพมหานครได้นัดสอบคำให้การในคดีที่พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจรถไฟธนบุรีไปยื่นฟ้องนายอานนท์นำพานะครับนายกิตติทัศน์สุมานนายวิศรุอนุกุลการนายวิจิตรหันหาบุญนะครับรวมถึงนางสาวกรกนกคำตาและนายสิรวิชญ์ เสรีธิวัฒน์หรือว่าจ่านิวครับในคดีมั่วสุมหรือว่าชุมนุมทางการเมืองณที่ใดๆที่มีจำนวนตั้งแต่ ห้า คนนะครับถือว่าเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของคสช.ฉบับที่ สามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กรณีที่มีการจัดกิจกรรมนั่งรถไฟไปอุทยานราชภัฏนะครับโดยตัวจ่านิวก็ให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะเดินเข้าไปในศาลทหารนะครับบอกว่าวันนี้จะยื่นเรื่องเพื่อขอให้ศาลทหารพิจารณาขอบเขตของอำนาจศาลเพราะตนเองก็ยึดหลักครับบอกว่าศาลทหารไม่มีสิทธิพิจารณาคดีพลเรือนแม้จะมีคำสั่งของคสช.มานะครับเพราะว่าที่ผ่านมากลุ่มพลเมืองโต้กลับก็เคยยื่นคำร้องในลักษณะดังกล่าวกรณีที่ถูกดำเนินคดีหลังจัดกิจกรรมเชิญสัญลักษณ์เลือกตั้งนะครับรัฐที่หน้าหอศิลป์วัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครและศาลทหารก็เห็นว่าคดีดังกล่าวอยู่ในอำนาจของศาลทหารแต่วันนี้ก็จะมีการยื่นคำร้องในทำนองเดียวกันสำหรับคดีนี้ด้วย
ค่ะแล้ววันนี้กลุ่มพลเมืองโต้กลับเขาจะมีการทำกิจกรรมเคลื่อนไหวกันนะคะก็คือจะไปร้องเพลงค่ะหรือว่าจัดกิจกรรมคอนเสิร์ตคือตัวของจ่านิวเองบอกว่า
ครับ
กิจกรรมคอนเสิร์ตพลเมืองตีเข่าของกลุ่มที่จะไปจัดที่ทางสำนักงานกกตในวันนี้นะคะบอกว่าเป็นสิทธิ์ที่พวกเขาสามารถรวมตัวกันได้เพราะว่าสถานที่นั้นเป็นสถานที่สาธารณะไม่กังวลว่าจะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็มีหน้าที่ในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยส่วนการจัดกิจกรรมครั้งนี้จะไปขัดกับเงื่อนไขการประกันตัวของศาลทหารหรือไม่นั้นตัวจ่านิวบอกว่าไม่สนใจยืนยันว่ายังไงก็จะทำนะคะแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะทำอะไรก็ให้ทำไปเพราะการจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นสิทธิ์ที่สามารถทำได้คือถ้าย้อนกลับไปเมื่อวานนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกฝ่ายความมั่นคงเพิ่งจะพูดเองนะคุณพัฒนนท์บอกว่าจะไปร้องทำไมจะไปจัดกิจกรรมทำไมนะคะท่านก็ดูเหมือนว่าไม่ค่อยเห็นควรที่จะให้มีการจัดกิจกรรมเพราะว่าเกรงว่าอาจจะทำให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองได้ในช่วงนี้ค่ะ
ครับ ครับ